โอเค เรารู้ว่าแรงดันจากน้ำเนี่ยมีทิศตั้งฉากกับวัตถุเนี่ยทุกทิศทางเลยใช่ไหมแบบสามารถเอาไปทำอะไรได้บ้างนะครับ คือสมัยก่อนเนี่ยตอนที่ยังไม่มีกล่องสุญญากาศเก็บอาหารเนี่ยนะครับ มันก็สามารถใช้ความรู้แบบเดิมๆได้อะก็คือเรารู้ว่าน้ำมีแรงดันรอบทิศอยู่แล้วใช่ไหมครับนะการที่วัตถุจุ่มลงไปเนี่ยแรงดันกับแรงดันที่กระทำต่อวัตถุมีรอบทิศทางนะส่วนที่สัมผัสน้ำดังนั้นนะครับรูปนี้เนี่ยผักเก็บผักนะครับแรงดันจากน้ำเนี่ยก็จะกระทำทุกทิศทางเลยในส่วนที่จมน้ำนะครับแต่สังเกตด้านบนเป็นยังไงด้านบนเนี่ยเป็นอากาศนะครับความดันอากาศก็มีนะครับแต่ว่าถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยมันน้อยมากนะครับเมื่อเทียบกับความดันน้ำนะครับทำให้เมื่อเราจุ่มผักที่หุ้มถุงพลาสติกลงไปในน้ำเนี่ยนะแรงดันน้ำมันจะดันอากาศออกขึ้นไปข้างบนนะครับก็คือไล่ไปในทิศทางนี้นะครับผลรวมของแรงเนี่ยมีทิศชี้ขึ้นข้างบนนะครับดังนั้นนะมาวุดมาวาดรูปด้านล่างนะครับก็คือความดันเนี่ยนะมันชี้เข้าทุกทิศทางเลยนะครับในลักษณะนี้แต่ด้านบนเนี่ยมันเป็นอากาศเนาะอากาศเนี่ยอากาศนะครับด้วยความที่โดนแรงดันน้ำเนี่ยไล่ไล่หนีนะครับสุดท้ายอากาศอยู่ไม่ไหวนะครับก็กลายเป็นถุงพลาสติกเนี่ยนะแนบชิดไปกับผักเลยนะครับแล้วเราก็สามารถซีลมันได้แพ็คมันได้นะครับก็ยืดอายุการใช้งานของผักได้นานขึ้นนะลักษณะนี้ก็คือความดันนะครับแรงดันน้ำเนี่ยทั้งสองเลยนะครับกระทำกับวัตถุที่สัมผัสกับของเหลวนะครับที่มันถูกหย่อนลงไปในของเหลวเนี่ยนะอ่ะทีนี้เรารู้ว่าความดันของของเหลวเนี่ยขึ้นอยู่กับน้ำหนักของของเหลวที่กดทับใช่ไหมนะไม่สนนะว่าวัตถุจะมีรูปร่างเป็นยังไงนะครับความดันเนี่ยขึ้นอยู่กับของเหลวที่กดทับเท่านั้นนะครับดูรูปนี้นะครับจะสังเกตเห็นว่าเสือเนี่ยนะอยู่ลึกจากน้ำไปหนึ่งร้อยเมตรช้างนะครับหกสิบเมตรส่วนเป็ดเหลืองกับเป็ดเขียวโดนน้ำทับไหมไม่โดนนะครับดังนั้นเป็ดสีเหลืองกับเป็ดสีเขียวเนี่ยไม่โดนแรงดันน้ำกระทำนะครับไม่มีความดันอ่ะมีแค่ความดันอากาศเท่านั้นทีนี้นะครับให้เรียงลำดับนะโจทย์ด้านล่างให้เรียงลำดับว่าสัตว์ที่ถูกแรงดันน้ำกระทำมากที่สุดไปยังน้อยที่สุดนะครับดังนั้นจะมากที่สุดจะน้อยที่สุดขึ้นอยู่กับอะไรล่ะนะครับก็ขึ้นอยู่กับของเหลวที่กดทับนะครับนะขึ้นกับนะครับความสูง ของเหลวที่กดทับ ถ้าย้อนไปดูด้านบนนะครับ จะเห็นว่า สัตว์ที่อยู่ลึกสุดเนี่ยคือเสือ รองลงมาคือช้าง ใช่ไหมอ่ะก็เติมลงไป นะครับ เสือ ช้าง ทีนี้จะติดปัญหาตรงที่เป็ดเหลืองกับเป็ดเขียวนะ ถามก่อนว่ามันมีน้ำมากดทับมันไหมเนี่ยสองตัวนี้ มีไหม ไม่มีนะครับ ไม่มีก็คืออยู่ที่ผิวหมดเลย นะอยู่ที่ผิว ดังนั้นนะครับ ความดันของของเหลวที่กระทำต่อเป็ดเหลืองกับเป็ดเขียวเนี่ยเท่ากันนะแล้วก็น้อยที่สุดด้วยนะครับ ตามนี้นะครับ นะเอาเอาตัวไหนขึ้นก่อนก็ได้ เป็ดเหลือง แล้วก็ เป็ดเขียว นะครับสองตัวนี้เท่ากัน ความดันเท่ากัน นะครับส่วนอันนี้ไล่ไปจากมากไปน้อย นะครับเป็นในลักษณะนี้ก็คือเสือเนี่ยอยู่ลึกลงไปหนึ่งร้อยเมตรใช่ไหม ช้างหกสิบเมตร นะส่วนพวกนี้ครับ อยู่ที่ผิว ค่าเป็นศูนย์เมตรหมดเลย นะครับ อ่าไปต่อความดันเนี่ยนะเรารู้ว่าเป็นปริมาณสเกลาร์ นะมันจะสัมพันธ์กับ แรงดัน F นะครับ ส่วนด้วยพื้นที่นะทำไมถึงส่วนด้วยพื้นที่นะครับเพราะว่าอ่า ถ้ายังจำกันได้ในห้องนะครับ ถ้ามีลูกโป่ง มีลูกโป่งหนึ่งใบ นะ ออกแรงกระทำเท่ากันเนี่ย นะ ชิ้นแรกนะครับเป็นนิ้วมือเนี่ย นิ้วมือเราทิ่มเข้าไป นิ้วมือ นะครับ เนี่ย เดี๋ยววาดดีๆ อ่า นี่คือนิ้วมือนะครับสอง เอาเข็มเนี่ย จิ้ม เอาเข็มจิ้มลูกโป่งนะครับ นะด้วยแรงที่เท่ากันเลย อ่ะนี่นิ้วนะครับ นี่เข็ม นะกำหนดให้เป็นสิบนิวตันแล้วกัน อ่ะทั้งคู่สิบนิวตัน นะครับเราพบว่า ออกแรงเท่ากันก็จริง นะ แต่สิ่งที่จะทำให้ลูกโป่งแตกได้ง่ายกว่าเนี่ยคือเข็ม ใช่ไหม นะถ้าอ้างอิงจาก ประสบการณ์เดิมเนี่ยก็คงรู้อยู่แล้วว่า เออเอาเข็มจิ้มเนี่ย มันแตกง่ายกว่าใช่ไหม เหตุผลเพราะอะไรล่ะนะครับ ถ้าซูมเข้าไป นะ ดูบริเวณที่เข็มสัมผัสกับผิวลูกโป่งเนี่ยจะพบว่า มันน้อยมาก เนี่ยพื้นที่ตรงนี้มันน้อยมากนะครับ ส่วนนิ้วเนี่ยนะ มันมีพื้นที่ที่มารองรับเนี่ย เยอะ นะครับ เยอะกว่าเข็ม เนาะก็คือมีพื้นที่ที่ต้องสัมผัสเนี่ย เยอะกว่าถ้าเทียบกับเข็มเนี่ยเข็มแค่นี้ นะครับแค่นี้ นี่นี่นี่ ใช่ไหม พื้นที่ที่มารองรับเนี่ยมันน้อยกว่านะครับ ตรงนี้แหละจะเกี่ยวข้องกับความดันก็คือ อ่าด้วยความที่ตรงเนี้ย area นะครับ พื้นที่ มันมากใช่ไหม ตรงเนี้ย พื้นที่มันมาก ส่วนเข็มนะครับ พื้นที่ที่รองรับนะครับ น้อย นะ แต่ว่าแรงเท่ากันเลย นะ เอาความรู้สึกเราก็ได้ เวลาโดนเข็มทิ่มกับนิ้วทิ่มใช่ไหม สิ่งที่มีพื้นที่รองรับน้อยกว่าเนี่ยนะมันจะ มีความดันมากกว่านะครับ ถ้าออกแรงเท่ากันนะ ออกแรงเท่ากันนะครับ ดังนั้นความดันสัมพันธ์กับแรงดันดังนี้นะครับ ก็คือขึ้นอยู่กับพื้นที่ที่มารองรับ นะครับ ยิ่งยิ่งพื้นที่น้อยเนี่ย ความดันยิ่งมากนะครับถ้าได้ดูคลิปในห้องก็คือ มีตะปูเป็นร้อยเล่มกับตะปูเล่มเดียวเนี่ยนะ เป็นร้อยเล่มเนี่ย ทำให้ลูกโป่งแตกยากมากใช่ไหมเพราะพื้นที่มันเยอะ นะครับ นะในลักษณะนี้ สูตรการคำนวณก็คือสมการ P เท่ากับ F หารด้วย A นะครับ หน่วยก็ตามนี้เลย P พาสคาลใช่ไหม F นิวตันนะครับ แล้วก็ A เนี่ยหน่วยเป็นตารางเมตร นะครับ ตารางเมตรนะ เพราะเป็นพื้นที่ นะ ถัดไปนะครับ ปกติแล้วเราจะให้ความดันเนี่ย จุดอ้างอิงหลักเนี่ยเป็นระดับน้ำทะเลใช่ไหม เพราะว่าเป็นจุดที่ แต่ละประเทศเนี่ยมีความสูงของระดับน้ำทะเลใกล้เคียงกันนะครับ เราจะเรียกความดันที่ระดับน้ำทะเลกำหนดให้เป็น หนึ่งบรรยากาศ ก็คือ กำหนดให้มันเป็นเลขหนึ่งอ่ะง่ายดีใช่ไหม ที่ผิวทะเลเนี่ยให้เป็นหนึ่งบรรยากาศ ที่อยากรู้ว่าต้องลงลึกไปเท่าไหร่ถึงจะเพิ่มเป็นสองเท่านะครับ หรือว่าสองบรรยากาศ คำตอบก็คือเราลงลึกไปแค่สิบเมตรเนี่ย ความดันบรรยากาศนะครับ มันจะเป็นสองเท่าแหละ นะ ก็คือ อากาศทั้งหมดของโลกเนี่ยที่กดทับตัวเราเนี่ย เทียบเท่ากับ ลงน้ำไปลึกแค่สิบเมตรนะครับ นะคิดดูว่าชั้นบรรยากาศของเราสูงเป็น กี่กิโลเมตรอะหลายพันนะครับ ใช่ไหม เนาะดังนั้นเนี่ย ความดันของน้ำเนี่ย ถ้าเทียบเป็นอัตราส่วนแล้วก็คือ มันส่งผลมากกว่าความดันอากาศนะครับ อ่ายิ่งลึกลงไปนะครับถ้าด้านบนเนี่ยให้ฟองอากาศเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับยิ่งลึกลงไปขนาดก็ยิ่งลดลง ลดลงนะครับลึกขึ้น จนเหลือแค่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ความลึกห้าสิบเมตร นะเพราะอะไร ยิ่งลึก น้ำที่กดทับเป็นไง ยิ่งมาก ใช่ไหม นะ ความดันเนี่ยกระทำทุกทิศทางเลย แบบนี้นะครับ ถูกบีบอัดเข้ามานะครับ นะความดันมันสูง นะบีบอัดเข้ามานะครับ ทำให้เรารู้ว่าเออยิ่งลึก ความดันยิ่งมากนะครับ เพราะว่าปริมาณน้ำที่กดทับเนี่ยดูนะ ก็มากตามไปด้วยนะครับ ยิ่งลึก ความดันยิ่งสูงนะครับอาจจะลงไป สรุปได้ว่านะครับ ยิ่งลึกความดันยิ่งสูง ยิ่งลึกความดันยิ่งสูง ความดันที่เกิดจากน้ำเนี่ยนะหรือว่าของเหลวเนี่ยเราจะเรียกว่าความดันเกจนะครับ ตรงนี้คือไม่คิดนะความหมายของมันนะความดันเกจเนี่ยไม่คิดความดันที่เกิดขึ้นจากอากาศครับ ความดันเกจนะนะครับ ก็คือเกิดจากของเหลวเท่านั้นนะครับอันนี้อ่านด้านล่าง ความดันเนื่องจากน้ำหนักของของเหลวเพียงเดียวนะครับ ก็คือโน้ตไว้ว่านะไม่คิดความดันของอากาศนะถ้าเป็นความดันของของเหลวเพียงอย่างเดียวเนี่ย มันจะขึ้นอยู่กับอะไรบ้างนะครับมาดูสมการ